อักษรย่อบอ
บกเหรอ
บก
คือ
บกเหรอ
คือจริงๆเรื่องมันเกิดเมื่อปีที่แล้วที่ผมไปเล่น เอ็ม วี ให้พีพีครับผมแล้วผมก็ยุติความสัมพันธ์กับพีพีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลยได้บิลกินมาดามใจ ครับผมจีบบิลกินครับ
เรื่องมันคือเรื่องจริง
บิลกิน บอกแล้วว่าอย่าไม่เชื่อ
อย่าอะไรพี่พี่บอกว่าเป็นรักสามเศร้าไปแล้วนะตอนเนี้ย
รักสามเศร้ารักสามเศร้าระหว่างพีบีเอ่อบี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 
พี่
บีพีพี
พี่มีไหม
ไม่ใช่พีพี เอ่อพีพีและบิลกินและไมค์
เออ
สามคนเป็นรักสามเศร้า
เออทำไมเลือกใครสรุป
ครับผมเอ่อเลือกไม่ได้เลยอ่ะ พีพีก็น่ารักบิลกินก็หล่อไม่รู้จะทำยังไง อยากเก็บเขาไว้ทั้งสองคน ไม่ใช่แล้วพี่
เออไม่ใช่ละทีนี้
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยไปเรื่อย
ขออนุญาตถาม จากกระแสข่าวที่มันออกมาคนโยงไปที่น้องเบกกี้
คืออันนี้เอาจริงๆคือไม้อะเห็นข่าวแล้วแล้วก็เอ่อคือส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับตัวน้องเขาเนาะแล้วก็เคยเจอกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแล้วก็ เอาตรงๆผมอะงงแล้วก็แปลกใจมากกับตัวข่าวที่เกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆมันเกิดขึ้นจากแค่คอมเมนต์แค่อันเดียวที่ไม่มีมูลแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยซึ่งผมรู้สึกว่าการที่เอ่อเขามาโพสต์และคอมเมนต์อะไรแบบนี้เนี่ย มันทำให้ตัวน้องเนี่ยเสียหายด้วยแล้วก็ เป็นอะไรที่เป็นข้อมูลที่มันไม่มีมูลเนาะ ซึ่งเอ่อผมรู้สึกว่าเวลาเราโพสต์อะไรเนี่ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไปเอฟเฟกคนอื่นหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องที่จะระวังนิดนึงในการที่จะคอมเมนต์อะไรบางอย่าง
ซึ่งพอพอมีข่าวเราได้คุยกับอีกฝั่งไหมคะว่าเออมันเป็นยังไง
เออพอมีข่าวก็มีบอกน้องว่าเอ้ยมันมีข่าวนะคือแน่นอนอยู่แล้วคือเราเราก็ต้องบอกน้องว่าเฮ้ยมันมีข่าวแบบนี้ เออเราควรจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับผม
ซึ่งตัวตัวน้องแบบว่าเขาซีเรียสไหมหรือว่าตัวไมค์บอกเขายังไงบ้างอะไรเงี้ย
หมายถึงหมายถึงยังไงนะครับ
เรื่องเรื่องข่าวเรื่องข่าวที่คุยกับน้องที่คุยกับน้องเป็นยังไงบ้าง
คือเราไม่ได้คุยกันเยอะครับผมผมแค่บอกแค่บอกเฉยๆว่าเออมีมีเรื่องนี้ขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
น้องน้องเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ตอบไปตามนั้นเลยครับ ตอบตามปกติถ้าถูกถามก็ตอบไปตามปกติเลยครับ
รู้จักกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
คือผมกับน้องเนี่ยเป็น friend circle เดียวกันอยู่แล้วซึ่งเรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นเพื่อนๆในแก๊งในในแก๊ง
ใช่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 
มันจะมีโอกาสพัฒนาไหมหรือว่าโอกาสแบบผีผลักหรือเปล่า
พี่ครับคือเอาจริงตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้จีบใครโอเคนะไม่ได้จีบใครเลยแล้วก็อยากจะโฟกัสที่งานเพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่มีทั้งงานเบื้องหน้าแล้วก็พยายามที่จะผันตัวไปทำเบื้องหลังด้วยแล้วก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกไม่ว่าจะเป็นพวกแบบคอลลาเจน หรือแบบเอ่อแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองที่กำลังจะคลอดแล้วก็มีอีกหลายๆธุรกิจเลยที่กำลังคิดอยากจะทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ไม่อยากจะที่จะโฟกัสที่เรื่องของงานก่อน
ยืนยันว่าไม่ได้จีบน้องเขาและไม่ได้จีบใครเลย
คือตอนนี้ไม่ได้จีบใครเลยครับ โสดครับ โสดครับ
อ่ะแล้วเต้ยอ่ะ
เต้ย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 เออ
เต้ย
เราไปใช้ดูปริศนาของเขานะ
แล้วเต้ยมาเมื่อกี้ทำไมไม่ถามนะครับ
ถามไปแล้ว
เอาถามไปแล้วเหรอถามไปแล้วเหรอ ไม่ได้จีบเต้ยครับไม่ได้จีบเต้ยครับผมเอ๊ะคำถามคือจีบหรือไม่ได้จีบใช่ไหมไม่ได้จีบ
เออ
เอ่อคือไม้อะไปถ่ายรายการกับเต้ยไปถ่ายเอ่อรายการชื่ออะไรนะ
ครับ
หนีตามเต้ยหรือเปล่า
หนีตามเต้ย
เต้ยขอโทษนะไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้จำชื่อรายการเลยอะ
หนีตามเต้ย
หนีตามเต้ยถูกแล้วคือไปเขาใหญ่อะไรเงี้ยคือเต้ยรู้สึกว่าไม้ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกไม่ได้เจอผู้คนเท่าไหร่ เอ่อเพราะว่าตอนที่ไม้ตอนที่เต้ยมาชวนว่าไปเขาใหญ่อะไรเงี้ยไม้ก็ถามว่าบินกี่ชั่วโมง ก็คือจำไม่ได้ไงไม่ได้ไปเขาใหญ่นานก็เลยไม่รู้ว่ามันมันต้องบินไปหรือมันนั่งรถไปอะไรเงี้ย ก็เลยไปแล้วก็ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วรูปเนี่ยที่ปิดหน้าเนี่ยคือ จริงๆมันก็แค่เหมือนกับว่าปิดหน้าเพื่อให้เดาเฉยๆว่าแขกรับเชิญรายการหนีตามเต้ยเนี่ยคือใครอะไรเงี้ย
น้ำหนักเต้ยเท่าเดิมมะ
แต่คนก็ไปเดาจากเส้นเลือดไง
อ่าใช่ไงเพราะว่าหลายคนเส้นเลือด
เออเส้นเลือดเส้นเลือด
ที่คนเขาคาดเดา อ๋อตรงนี้เอง
คนเดาจากเส้นเลือดจำได้จากเส้นเลือด
แล้วตีตอนเอาเต้ยขี่หลังน้ำหนักเขาเท่าเดิมตอนที่เล่นละครด้วยกันมะ
แต่ตอนที่ตอนที่เล่นละครด้วยกันเต้ยเป็นคนขี่หลังผมไม่ใช่หรอ
อันนี้สลับกัน
อ่า เอาสลับกันมาขี่หลัง
อ๋อมันสลับกันมันสลับกันมันเป็นคอนเซปต์เนาะมันเป็นคอนเซปต์
ลุ้นได้มาลุ้นได้มา
มีรู้ไหมคนเนี้ยคนจริงตั้งแต่ซีรีส์
ลุ้นอะไร ผมก็บอกอยู่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้จีบใคร
เราก็โสดเราก็โสด
เอาเอาเหรอ
เออ ไม่ไม่ได้จีบใครแล้วแล้วถ้ามีคนอยากแล้วถ้ามีคนอยากจีบไหมล่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอโฟกัสที่เรื่องของการทำงาน
อ่าอ่ะแล้วก้อยอ่ะก้อยไปขึ้นรถกับเขาอ่ะ
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวละครเยอะมากตอนเนี้ย
มันต้องทีเดียวไงมันพลาดเลย
เอาใคร
คือคือตอนนี้ตัว
เออ
บิวกินเดี๋ยว
ละคร คือตอนนี้ตัวละครเยอะมากเลยแบบว่าเยอะเยอะจนแบบเดี๋ยวอันนี้อันนี้
ห้าคน
เอาก้อยก่อนเอาก้อยก่อนเอาก้อยก่อน
ถามถึงใคร เอาก้อยก่อนก้อยก่อนโอเค
ก้อยเอามองกลางก้อยก่อน
ไม่ใช่สุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายแล้ว
มันมีเหรอ
ไม่มีแล้วพอแล้วพี่
เออเอาเอาก้อยก่อนไปขึ้นรถกับเขา
ไปขึ้นรถกับเขาคือผมก็ไปรายการก้อยนัตตี้ดรีมทั่วไปพี่ผมก็แบบไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร
ไปเป็นแขกนี้เหรอ
เป็นแขกสรุปว่าตอนนี้โสดและฮอตมาก
มันมันคือความฮอตเหรอเนี่ยมันคือความลำบากใจมากเลยนะอย่าง
เออ
เอ่ออย่างที่บอกครับ ตอนนี้ผมไม่ได้จีบใครครับผมโสดครับขอร้องครับ เอ่อการจับคู่แบบว่า
เคมีสาธารณะเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรเคมีสัตว์เอ้าเคมีสาธารณะเหรอ
นี่คนเขาบอกเราว่าอยู่กับใครก็จิ้นไปหมดจะมีสาธารณะ
เออ เข้ากันได้
หมายถึงเคมีสาสาธารณะ
สาธารณะใช่
สาธารณะ
มันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม เอาจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเอา
เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดี
เรื่องดีเรื่องราวดีๆอยู่ใกล้ใครคนก็เชียร์ไปหมด
แล้วว่าอยู่
เป็นสิทธิ์ของทุกคนครับที่อยากจะ จิ้นกับใครอันนี้เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับผมนะฮะ ครับ
เรื่องอะไร
ระมัดระวังเรื่องอะไร
เอาเรื่องหมายถึงว่าในการคอมมงคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ผู้อื่นเสียหายยังไงก็ฝากระวังขอให้ระวังกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อ่ะแล้วอ่ะอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วทำไมมีแฟนมันต้องเป็นยังไงอ่ะ
ฮะ ทำไมมีแฟนมันต้องเป็นยังไง
เออจะได้จะได้แบบว่าเอออันนี้ตัวจริงจะได้แบบว่าไม่คิดไปเอง
สเปคที่แบบว่า
สเปคสเปคเรา
สเปคอ่ะไม้ไม่ต้องจีบใครตอนนี้ถ้าคนจะมาจีบไม้ดีกว่า
ถ้าคนจะมาจีบไหมมัน
เออ
นึกภาพไม่ออกเลยเอาจริงๆคือถ้ามันจะมีแฟนมันต้องเป็นยังไงอย่างเงี้ยเหรอ เออถ้าถ้าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมันก็คงจะนึกภาพออกเองเดี๋ยวมันจะมีภาพออกมาเนาะ โอเคเนาะแต่ตอนนี้คือก็ ยังไม่มีนะครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับไมค์พิรัชต์ครับโสดอยู่ครับ
ไม่ขอคำถามสุดท้ายละให้กำลังใจกอล์ฟยังไงบ้างช่วงนี้พี่ชายเป็นไงบ้าง
ครับ ก็เป็นอะไร
สภาพจิตใจ
เขาเป็นอะไร
โสดโสดโสด โสดเขาโสดแล้ว
อ่าพี่ชายก็โสดแล้ว เออ เข้าสู่วงการโสด
อ๋อ
อ่า
โสดแล้ว
อ่า
อ่าเราให้กำลังใจยังไงบ้าง
อ่า ยังไม่ได้ happy birthday เขาเลย
เรื่องเลยมาแล้วหัวใจก๊อฟแข็งแรงดีไหมตอนนี้เออ
คือคือคือ คือไมค์ยุ่งมากจนแบบว่าก็ยังแทบไม่ค่อยได้คุยกับคนที่บ้านเนาะแล้วก็กับกอล์ฟเนี่ยคือ จำได้คร่าวๆว่าไป happy birthday late หนึ่งวันแล้วบอกกอล์ฟว่าเออโทษนะยังไม่ได้โพสต์รูปเลยแล้วกอล์ฟก็บอกว่า ไม่เป็นไร it's okay bro อย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเท่าไหร่กับเรื่องนี้อันเนี้ยคิดว่าฟังจากปากกอล์ฟเองดีกว่า
อ่ะแต่ตอนนี้เขาก็โอเคใช่ไหมยิ้มแย้มมีความสุข
ผมเพิ่งบอกอยู่ผมไม่ได้เจอ <laughs> ผมไม่ได้เจอไม่ได้เจอกอล์ฟเลยแล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้คุยอะไรกันอันนี้ไปถามกอล์ฟดีกว่าเนาะ
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอ